นี่ครับชาวเราตอนนี้ผมอยู่ที่ Pop Mart นะ จะมาดู Pop Mart ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียไปดูว่าข้างในเป็นยังไงนะ อันนี้น่าจะเป็นตัว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือไซส์มันจะประมาณอะไรไม่รู้อะมันจะเป็น สี่ร้อยอะแล้วก็จะมีตัวไซส์ หนึ่งพัน นี่ราคามันอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ นะ เออใช่ สี่ร้อย นี่ไม่ได้ราคาไง เมื่อกี้เขานั่นเขาไม่รู้ว่าเราพูดอะไรไง มันคือไซส์นะ อ่า ตัวนี้นะ แล้วก็พวกอันนี้นะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อตัว ยี่สิบ บาทตัวเดียวไม่มีตังค์นะ แต่ตัวนี้น่าจะประมาณตัวพันมั้ง อันนี้คือของข้างในของมันนะ แต่ที่พี่จะดูพี่จะไปดูคาวบอยเขาคาวบอยมีงูอยู่ในกางเกงชั้นนะเดี๋ยวแต่อันนี้จะเป็นไอเนี้ยไอตัวนี้เห็นเขาบอกว่ามันกำลังมา ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร ไม่รู้จัก มีมี่เหรอ นี่นี่ อันอันอันนี้กับไหนนี้ อันนี้กับอันนี้อันไหนตึงตึงกว่ากัน
นี่
แต่พี่อยากได้อันนี้พี่อยากได้คาวบอย คาวบอยยี่สิบสองบาท มีงูอยู่ในกางเกงฉันแล้วก็อันนี้นะ อยากได้มันตัว พันเจ็ดพันเองเนี่ยวะ อืมพี่อยากได้สักตัวหนึ่งวะมันไซส์สี่ร้อยนะ ไซส์สี่ร้อยนะ เอาเรื่อง โอ้เหมือนมิกกี้เมาส์เลย อันนี้เหมือนมิกกี้เมาส์เลยอ่ะเอาใช่ด้วยมิกกี้เมาส์ อันนี้ก็น่าจะเป็นคอลเลกชันหนึ่ง หนึ่งร้อยปีนะ หนึ่งร้อยปีดิสนีย์นะ ตกตัวละประมาณยี่สิบสองบาท อันนี้เหมือนทอมแอนด์เจอรี่ แต่อันนี้ตึงกว่าเลย หอทรานส์ฟอร์เมอร์ไม่ใช่กันดั้มนะ นี่โจ๊กกี้นะ นี่ก็เป็นอะไรเนี่ยอุลตร้ามุย มีโคนวยด้วยนะ แล้วก็นี่เหมือนจะเป็นผีไปเนี่ย โอ้โห จอมโจรคิดนะ คิกกระปู้นะ โพนี่นะ เอาเรื่องนะ ตกตัวละยี่สิบสองบาทนะ แต่บางคอลเลกชันประมาณห้าสิบบาท อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นกล่องป่าวะ อ๋อ น่าจะเป็น เป็นเซตมั้ง เป็นเซต ถ้าเป็นเซตมั้ง เซตห้าสิบบาท เอาเรื่องอยู่นะ ได้อยู่นะ ถ้าเป็นตัวตกตัวละยี่สิบแปดบาท